ยามเที่ยงๆพี่น้อง มากลับมากิน เหนียวส้มๆแกงง่วง ปลาหวานครับผม ปลาหวาน ปลาหวานเด้อซิมเบิ้งพี่น้องแซ่บบ่ เป็นบักม่วงแช่อิ่มเด้อครับ แล้วก็มีสีดา แช่อิ่มเหมือนกันครับผม นี่ อู้จวดจวดจวดพี่น้อง ตื่นหมอกกอกเลย ตอนเช้าฝนตอนเที่ยงแดดครับ บ่เปรี้ยวหลายครับผม นี่ เป็นแก้วขมิ้นครับ แก้วขมิ้นแช่อิ่ม เอาเด้อพี่น้องแซ่บๆบด ปลาหวานใส่ปลาร้า พี่น้อง
พี่ตัว พี่ตัว
คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง
ว่านี่ทอนค่ากาแฟหนูดิเนาะ
นี่คำใหญ่เลย
จักบาทสัน
ตอนนี้หน่อยตอนปลาร้าครับ